สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง P Plus 89 Thailand ในวิดีโอนี้นะคะ ทิปจะมาแนะนำวิธีในการสมัครโปรย้ายค่ายเบอร์เดิมของทาง True นะคะ ซึ่งเป็นเน็ตเร็ว 15 เมกพร้อมกับรับสิทธิพิเศษ ได้โบนัสโทรฟรี 2,000 บาท ในราคาเพียง 100 บาทต่อ 30 วัน เราไปดูเงื่อนไขในการสมัครและก็รายละเอียดของโปรนี้กันเลยค่ะ เงื่อนไขในการสมัครนะคะ สมัครได้เฉพาะซิมที่ย้ายค่ายเบอร์เดิมมา True ระบบเติมเงินนะคะ และก็สมัครได้ถึงวันที่ 30 กันยายน 2565 นี้เท่านั้นนะคะ ต่อมารายละเอียดของโปรนี้นะคะ เราจะได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 15 เมกต่อวินาที เล่นเน็ตได้ไม่อั้น ไม่ลดสปีด ไม่จำกัดปริมาณ รายละเอียดต่อมานะคะ และเรายังจะได้ใช้ Wi-Fi ฟรีจาก True อีก ไม่อั้น ไม่จำกัดปริมาณ รายละเอียดต่อมานะคะ และในโปรนี้ไม่มีโทรฟรีนะคะ แต่จะได้สิทธิพิเศษเป็นโบนัสโทรฟรี เป็นจำนวนเงิน 2,000 บาทแทนนะคะ โดยวิธีที่เราจะได้โบนัสโทรฟรีคือ พอเราย้ายค่ายเบอร์เดิมมา True ระบบเติมเงินเสร็จนะคะ ให้เราเติมเงินเข้าไปในซิมนะคะ 100 บาท จากนั้นเราก็จะได้โบนัสค่าโทรเป็นจำนวนเงิน 2,000 บาททันทีนะคะ และเราก็จะได้โบนัสโทรฟรีแบบนี้ไปอีกจนครบ 12 เดือน หรือจนครบ 12 รอบบิลนะคะ รายละเอียดต่อมานะคะ ระยะเวลาในการใช้งาน 30 วัน รายละเอียดต่อมานะคะ ราคาโปรนะคะ รวมภาษีแล้วจะอยู่ที่ 100 บาทต่อครั้งต่อ 30 วัน และก็จะหักค่าบริการอัตโนมัติทุกๆ 30 วันนะคะ รายละเอียดต่อมานะคะ โปรนี้นะคะเป็นการสมัครเพียงครั้งเดียว แต่จะต่ออายุอัตโนมัติจนครบ 6 รอบบิล หรือจนครบ 6 เดือนนะคะ ต่อมาวิธีในการสมัครนะคะ กดรหัสสมัครได้เลยนะคะ หลังจากที่เราย้ายค่ายเบอร์เดิมสำเร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรากดรหัสสมัครได้เลยนะคะ สมัครกดดอกจัน 900 ดอกจัน 9726 สี่เหลี่ยมโทรออกนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ